สวัสดีค่ะ จอยนะคะ จากร้านกระเป๋า Coach by imshopping ค่ะ วันนี้นะคะ เอา cross body รุ่นใหม่ล่าสุดแวะมารีวิวให้ทุกท่านดูนะคะ นั่นก็คือ cross body นะคะ Jacquard Lonnie นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่น่ารักมากๆนะคะ โดยเฉพาะสีของเขานะคะ รุ่นนี้นะคะทำออกมาทั้งหมดตามนี้เลยก็คือทั้งหมด 5 สีนะคะ สีแรกนะคะจะเป็นชมพูอมพีชสีนี้เลยนะคะ สีที่ 2 ค่ะจะเป็นเหลืองพาสเทลสีนี้นะคะ แล้วก็อีก 3 สีที่เหลือก็คือเรียงตามนี้เลยค่ะ จะมีเขียวเข้มนะคะ สีขาวคลาสสิกค่ะ แล้วก็สีฟ้าพาสเทลนั่นเองนะคะ ไซส์ของรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าลองมาดูดีๆนะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ความสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 7 นิ้ว ซึ่งเป็นไซส์ที่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ใหญ่จนแบบว่าเทอะทะนะคะ คือ cross body ออกมายังไงก็คือน่ารักแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดู รูปร่างนะคะ ทั่วไปของกระเป๋า แล้วก็ตัวด้านในของกระเป๋าดูกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านข้างก่อนนะคะนี่นะคะกระเป๋าจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้โค้ชนะคะ ตัวเปิดปิดจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัวกระดุมแม่เหล็กแบบนี้ ด้านข้างนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ด้านก้นนะคะ ไม่ได้เล็กนะคะ ไม่บางด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขาจะมีอีกหนึ่งช่องแบบนี้นะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ให้แบบนี้รุ่นนี้นะคะจะมีสายยาวให้ แต่ว่าสายยาวเนี่ยจะถอดไม่ได้นะคะ แล้วก็จะปรับได้แค่อย่างเดียวนะคะ ส่วนด้านในของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ บุด้วยผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะคะ จะมีช่องด้านในเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือช่องใหญ่1ช่องนะคะ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆ ให้ใส่พวกบัตรนะคะ แล้วก็จะมีอีกช่องนึงเป็นช่องเล็กๆค่ะด้านหน้าแบบนี้นะคะ ช่องบางๆแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถใส่มือถือได้ทุกรุ่นนะคะ ใส่กระเป๋าเงินใบเล็กได้นะคะ หรือว่าเป็นพวก card holder ได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้มันเกี่ยว แบบนี้นะคะ ใส่ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาสะพายออกมานะคะ ก็จะอยู่ที่ไซส์แบบพอดีมากนะคะ คือไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ สายนะคะจะเป็นสายหนังค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็หนังนิ่มด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ cross body ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวลายซีจะเป็นผ้าแจ็คการ์ดนะคะ ผ้าแจ็คการ์ดเป็นยังไง เป็นผ้าที่สามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่ง สมมติว่ามีน้ำหยดลงไป พวกฝน พวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไหลนะคะ มันจะไม่เกาะตัวเนื้อผ้าทำให้ซึมลงไปข้างในนะคะ ซึ่งสีที่สะพายออกมานะคะ สวยทุกสีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองสะพายสีฟ้ากับสีเขียวให้ดูนะ อันนี้คือฟ้านะคะ เห็นไหมคะ ฟ้าก็จะได้ลุคคุณหนูนิดนึงนะคะ ความสดใส เขียวก็จะเพิ่มความเก๋นะคะ ความเท่นะคะ ให้กับเรา ปีนี้คือเขียวกำลังมาแรงมากๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีขาวคลาสสิกค่ะ สีนี้เลยเข้าได้กับทุกชุดแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ใครที่เป็นสาวแบบสาวแฟชั่นนิดนึงเนาะที่ไม่ชอบสีจำเจหรือว่ากระเป๋ามีเยอะแล้วเนี้ยค่ะ ก็แนะนำเป็นสีเหลืองนี้ได้นะคะ ก็น่ารักเช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้าใครนะคะที่ฉันเป็นสาว เขาเรียกอะไรสาวหวานนะคะ ก็ต้องสีนี้เลยนะคะ สีชมพูค่ะ อันนี้ก็คือสายมันจะถอดไม่ได้นะคะ คือเขาจะติดมาให้แบบนี้เลย แต่ว่ามันจะปรับสายได้ตรงนี้นะคะ นี่อันนี้ก็คือสีชมพูแบบนี้นะคะ ใส่ของได้ครบนะคะ อย่าคิดว่าแบบใบเล็กเกินไปหรือเปล่าใส่มือถือไม่ได้อะไรอย่างนี้ไม่จริงนะคะ ใส่มือถือได้นะคะเมื่อกี้จอยลองให้ดูแล้วนะคะ ยิ่งถ้าเคสไม่ใหญ่ไม่หนาเหมือนของจอยเนี่ยก็คือใส่ได้แบบหลวมๆแล้วก็ใส่อย่างอื่นลงไปได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะอยู่ที่ 4,000 กว่านะคะ ใครที่สนใจสีไหนเนี่ยสามารถสอบถามได้เลยว่าตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ไหมนะคะ ก่อนที่สินค้าจะหมดนะคะ ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะ หรือว่าทาง Facebook ได้ Instagram ได้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะใน Line Square นะคะ ใน LINE กลุ่มของเรา แล้วก็ฝากติดตามการรีวิวครั้งต่อๆไปนะคะ ใบต่อๆไปใน YouTube ด้วย ใครที่ชอบหรือไม่ชอบการรีวิวยังไงนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าใครที่ชอบสีอะไรมากที่สุดใน 5 สีนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใครสอบถามรายละเอียดเดี๋ยวจะทิ้ง LINE@ ไว้ตรงนี้ให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
One look and I breathe. One touch.